สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้าค่ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีอยู่ที่สวนมันจ้าพี่น้อง นี่แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ มันสำปะหลัง แต่ว่าเหลือแค่ปั่นเฉยๆ แต่ถอนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิได้กินข้าวเที่ยงอยู่กลางป่ากลางเขาแล้วแหละจ้าพี่น้อง กลางสวนมันไร่มันนี่แหละจ้า อีกจักมื้อสองมื้อจั่งสิไปเอาลำมัน ไปซื้อลำมัน เอาลำมันอยู่บ้านอ้าย แล้วก็บ้านน้องสะใภ้ สวนมันเราเสร็จเรียบร้อย โอ้ ฮ้อนแดดเด้พี่น้องเอ้ย เราอยากไปเล่นน้ำคลองอยู่ เราจะทำอะไรกิน เป็นได้กิน ครับพี่น้อง ลำมันแต่ก็บ่พอดอกว่าปลูกหลาย แล้วก็อยากได้พันธุ์ดีๆ พร้อมเลยสิไปซื้อนะคะ ให้กระบอนเฮ็ดกินเฮา <laughs> ใต้ฮ่มไม้ ฮ่มไม้ฮ่มนี่ ฮ่มดีนะคะ นี่ค่ะ
ไปป่าลุง
นี่จ้า เด็กๆ เลิกเรียนมาพี่น้อง มีอะไรกินเอ่ย
สบายดีจ้ะพี่ สิตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่ โอ้ย พอดีแหละ กำลังอยากพอดีเลย นี่จ้า สิดังไฟหยังจะตำบักหุ่ง ดังไฟปิ้งปลาหวาน กำลังเตรียมกับข้าวสิกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนา ยามจะนาก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ตูบก็บ่ทันมี เถียงก็บ่ทันมีดอก บ่มีเงินเฮ็ด บ่มีเงินสร้าง
อยู่แบบธรรมชาติ
ก็สิอยู่แบบธรรมชาตินี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ เงินก็บ่มีเงินสร้าง รายได้จากยูทูบก็พอแต่ได้ใช้ บางทีก็บ่พอใช้ซ้ำค่ะ กำลังดังไฟเนาะ บ่าวปีซ่ากำลังดังไฟ จ้ะพี่น้องกำลังสิตำส้มตำนะคะ กลางป่ากลางเขากลางดง แม่น กลางดอนกลาง
ทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> อยู่สวนมัน
ปิ้งปลาหมึกพี่น้อง
ปิ้งปลาหมึกนำมัน
ปลาหมึกนางสั่งมาแต่ไทยละโลละสี่ เท่าไหร่ จักร้อยจำบ่ได้ ประมาณ 500-600 400-500 มันแพงนะพี่น้องปลาหมึกเนาะ แต่ก็อยากกิน
เฮ็ดได้ ก็ต้องซื้อเอาแล้วเนาะ
กับแป้งค่ะพี่น้อง นี่กับแป้งนะคะ ยังบ่เบิดอยู่กับแป้ง ชวนอำมาลาไปเยืองบ่ อยากกิน
ชวนอยู่ไปหาเยือง เยืองอยู่
แป้งแถว แลงไปบ่
มื้อแลงเอา ไปก็ไปเลย
คนที่พาไปก็ไข่
<laughs> อันนี้ก็แป้ง กะปู
เคยกินอยู่บ่ ก็คือกะปูหั่นแหละ
อ้าว กะปูก็กะแป้ง โอ้ย มันบ่แม่นบ่
แป้ง ผู้เฒ่ามันพาเอิ้นกะแป้ง ตัวมันสิตัดน้อยๆ แบนๆ
ก็เรียกว่ากะปูไง แป้ง นี่ก็สินั่งตำบักพริกนะ
ไข่เด้
เนาะ
ไข่เต็มท้องพี่น้อง ตัวนี้น้อยแต่ไข่นะกะแป้งนี่ ซูมมาใกล้
น้อยเล็กพริกขี้หนู
ซูมมาบอก แต่แซ่บ
เอายังใส่บัดนี้
ซองให้เด็ด
เอาแบบมือนะคง
อย่าบอกแล้วเอามือนะ
เอามือแบบ
ลองไม่ได้เอามือ ใส่ปลาแดก
ปลาแดกใส่
ปลาแดกแซ่บนะคะ ปลาแดกอะไรคะ
บ่บอกนะ โฆษณาบ่เข้า <laughs> เราจะไม่บอกสูตรนะว่า
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาล
กับสิกินน้ำตาลปานนี้
มีดอกหวานแท้ๆ โดด
ค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แม่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อ คนลาวนี่สิมักกินผงนัวมากกว่าคนไทยเด้
แม่น
ชูรส
ขาดบ่ได้คือนี่แหละ
คนไทยเพิ่นเห็น เพราะว่าไปกินลาวก็ส่วนใหญ่ก็ปลาแดกแป้งนัวเท่านั้นแหละ
แม่น
คนไทยเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตกใจ
เกิบนะลูก แล้วชัดเอาเกิบให้แม่ติ
มะเขือเทศเฮาอยู่เฮือนน่ะเน่านะสู
มันมีแต่เน่าเนาะ มันใหญ่และเน่า
แก่จังได๋วะ มันอยากเน่าเนาะมะเขือเทศนะ เฮาพัดบ่อยากใส่ยา บ่อยากใส่หยังหั้นนะ
เราอยากให้มันปลอดสารพิษเนาะ
แม่น
แม่มักเด่นใส่ไป
ใส่มะนาวลงไปค่ะ
โอ้ย เปรี้ยวๆ เลย
เปรี้ยวหวานจักแซ่บ
น้ำแตกจวดจวด
น้ำเจ้าก็แตกแบบนี้บ่
จักได้เออเป็นแตกจักเทื่อ
ยังสดยังซิงอยู่บ่
โอ้ แนวมันแน่นะ
ป้า เอาปะบ่เสือบ่ซิง แซ่บปะวะ
เอ้า เจ้าของซีมบัดว่าแซ่บบ่วะ
บ่แซ่บคือดอก
มันไม่ป้อสีสัน มันต้องอยู่ เกลือหมักดิน
ตำจะแซ่บอะพี่น้อง ใส่ปูลงไปนะคะ นี่
กับแป้ง ปลา
กลายเป็นตำกับแป้งในบัดนี้
สวนแสสวน สวนเสียง
ตำกับแป้งนะคะ
น้ำลายแตก
ใส่เส้นบักหุ่งลงไปค่ะ
น้ำลายแตก โอ้ย
จะแซ่บได้บัดนี้
แม่น
ส้มตำใส่กับแป้งนะคะ กับปูนั่นเองค่ะ แต่มันสิแซ่บกว่ากับปู โตสิน้อยๆ เป็นแบนๆ แล้วก็ไข่สิเต็มท้อง
กัดเรียบกรอบๆ นะ
นี่ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง
เนาะ
แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กินนะคะ
ตำแล้วอย่าตี เป็นอะไร
แซ่บ
เจ้าของตำเองก็แซ่บเองมาจ้ะ
บ่แซ่บ เขาบอกแซ่บคือกินเจ้าดอก
โอ้ มันสิไปซ้ำข่อย เออกระทันหันเนาะ
ลงมือกันแล้วจ้ะพี่น้องขากำลังลงมือแล้วจ้า
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
นี่
เหยื่อปูหนึ่ง
ส้มตำใส่ปูนะคะ แล้วก็มีอาหารทะเลค่ะปิ้งปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างปลาดึกแห้งย่างพี่น้อง
มันก็
แล้วก็ปลาหวานแล้วก็หมูปิ้ง แล้วก็กินกันสนิทนะครับพี่น้อง 4-5 คน กินอยู่กลางไหนาแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ
แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดเวียกเมื่อยกินหยังกระแซ่บพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาหมึกกินกับตำบักหุ่ง
ย้อนแสงบ่
แซ่บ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 ตะเพ็ดตะแซ่บแซ่บก็ถึงสวง แซ่บปะล่ะ แซ่บปะ มาเดี๋ยวจับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ ปลาหมึกแห้ง
ขอเสียงแซ่บๆพี่น้องกินตำบักหุ่ง
ผักบุ้งทำบริพัตรฉัน เสียดาย ผักบุ้งกรอบจ้า
ปูกะ
อันนี้ก็นี่ได้แซ่บจ้ะ ปลาหมึกปลาวานแซ่บ มากินงาป่ะ
หมึกสร้างอะไรเนี่ย ปลาวาฬสร้าง มันมีงาเลย
มีงาป่ะ
อ้าว นี่ ปลาวาฬสร้าง ห้อนยังแตกอยู่เนาะแข็งคน
บ่มีน้ำมัน
หลัก
แล้วกิน
ก็มันทอดเลยหนาเขายังแตกอยู่
บ่มีไขมัน
ยัง มันจะแตกจะประจานดำ
อ้วนพด เสี่ยวหลานอยู่ในเฮือนกะจ้อยอยู่กินข้าวกินน้ำดินโทรศัพท์ ยิ่งเหรอเนี่ย
ลูกจะคนน่ะเอื้อจัง
กินแต่ขนม
เอ้ยได้ลูกคนเดียวหันอยู่ให้
อยู่ไทยปะ
ร้าน ร้านอยู่ในเฮือนเนาะ
ลูกใคร
ลูกน้าสาว
แต่ไปอยู่ไทยเลย
มันมากับมาดิดมาอย่างที่
กินอิ่ม
มันมากับ
แม่กินอิ่มแม่จะเปิดให้
เขาอิ่มก็ละ
กินในไลน์ก่อน มึงเรียกมาให้เบิ่งหนังตุ้นได้
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ามาด้วยจ้า ตำหูกับปิ้งหมูก็แซ่บแล้วแหละ
ลมก็เย็นๆนะใต้ห่มไม้ เย็นโหย
เอาแป้งอันนี้งานตัวน้อยหักไข่เนาะ
มาพริกขี้หนูอะ
ไม่เป็นตัวผูเลย แป้งอะ
เฮ้ยเห็นกระแป้งตัวผู้แล้ว มันมีอยู่ปะ
มุมเนาะ งง ต้องพิสูจน์นะครับพี่น้องครับ เกิดมาบอกเห็นกับแป้งตัวผู้ <coughs> ที่มันขึ้นมานะไม่แต่ตัวแม่ขึ้นมาวางไข่
ตัวผู้มันอยู่น้ำดึกปะ
ย่านเนาะ น่ะไอปูยังมีตัวผู้เนาะ
อิ่มก็แม่
ตัวผู้หลายพร้อมในไอปูเนาะ แต่กับแป้งแบบไม่ใช่ตัวแม่ กินใช่ไหมล่ะ
อยากนอนเลยบ่
กินข้าวแล้วก็จะกินสมต่อนะคะ สมมกม่วง
ส่งม่วงน้อย หมูกระสอบ
อิ่ม อิ่มไว
มันเที่ยวมันบดกรอบขึ้นมาใหม่ๆ ใหม่ๆกรอบแซ่บ
เอาเชียงลง
นี่เด็ดเสียงยำกับแป้งขวบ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 
นี่เสียงว่าวนะ
เอาแป้งแป้งไก่
ข้าวเชียงลง
พี่น้องจ้าก็จะกระเป๋าบรรยากาศซ้ำนี่ก็ด้วยจ้าพี่น้องค่ะ แค่แล้วก็เสด็จ ขนมันจากกระสอบ แล้วอย่าไปเล่นน้ำของ พอจะพับไปบ่สบาย สั้นกับสั้นพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า สวัสดีครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า
สบายดี
สบาย